นำเขาคนป่าอย่ามั่วเก็บหมากว่าส้มผัวปากระดันนะวันเจ้าอย่าได้ดันเขาในไผ่ป่าใหญ่อย่าได้ไประวังคุณเสียสร้างบางสนีมนะหมูมีหายอันตรายให้เจ้าเต้าให้เจ้ามาอยู่เฮียนหลังใหญ่มุ่งสังกะสีเฮียนมุ่งดีแป้นไม่แก่นมาแยงแว่นตาน้ำหอมมาอยู่ดอมพ่อแม่น้ำเท่าแก่เอาอามนะมาเฮ็ดหน้าสร้างพ่อมาอยู่น้ำพ่อบักหำ มาอยู่น้ำพ่ออีน้อยนะให้เจ้าย่างก้อย ก้อยนะกลับมาเยอะ นะว่ามาเยอะกว่าเออ มาหอดแล้วให้เจ้าอยู่เทียละทามนะขอให้หายโลคาอย่าให้มีภัยตองขอให้ยืนยาวมันพันปีเป็นขนาดเป็นดังบาทพระคาถาวาสตวัสสาจะอายุชีวสิทธิพระวันตุเต นะทุกขปตาจนิทุขาปยปตาจนิพยาสุกปตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจมิสัมภตังปุญญสัมภทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิลาตาหุนตุขาดสันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเสนาลักขังพันธา มิสัพพโส หายโค หายทู หายโศกหายโลกหายภัยมีโศกมีไส้มีโศกมีลาภจงบังเกิดแก่แพร่เผาแสงทองพร้อมน้องนาริตะน้องโตเกียวพร้อมญาติพี่น้องผู้ที่มาร่วมการร่วมงานงานใบสีสู่ขวัญผูกคอตัวแขนผูกแขนอวยพรอวยชัยให้ขอให้คุณพาคุณเจ้าคุณศีลคุณธรรมนำมาปกปักรักษาคุ้มครองลูกเต้าลูกหลานพร้อมไปด้วยญาติพี่น้องผู้ที่มาร่วมการร่วมงานมื้อนี้เด้อให้มีโชคมีไส้ให้มีโชคมีลาภทำการทำงานทำมา ค้าขายหน้าที่ใดก็แล้วแต่ให้มีโชคมีไส้ให้มีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานให้อยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินหวานบ่ซ่าบ่นานให้ร่ำรวยร่ำรวยขอให้มีความสุขและโชคดีตลอดปีกับตลอดไปเด้อสาธุ เอาไข่ใส่แม่ เอาไข่ใส่ให้แม่ผู้เลี้ยงกับแม่ผู้บังเกิด ขาดปากก็ได้นี่ลำ <laughs> อาจจะด้วยต้องมาตัวนี้ ซึ่งลำซึ่งด้วยซึ่งหมัน เอาพอผู้เลี้ยงซะก่อนผู้เลี้ยงผู้แม่ผู้ให้กำเนิดเอาผูกที่หลังเอาพอผู้เลี้ยงก่อนเด้อเอาบางเคาะให้กวดนี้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 ล่ะเด้อสิ่งใดบ่ดีบ่งามมื้อนี้พ่อพยาการเฮาได้มีพิธีในการทำบุญผูกคอต่อแขนผูกแขนอวยพรอวยชัยให้พญาพามผูกคอต่อแขนผูกแขนอวยพรอวยชัยให้เด้อล่ะเด้อเอาสิ่งใดบ่ดีบ่งามพ่อพามกวดออกไปส่งไปกับปีเก่ากวดเอาคุณพระคุณเจ้าคุณศีลคุณธรรมกวดเอาโศกเอาไส้กวดเอาโศกเอาลาภกวดเอาเงินเอาทองบันเด้อสามารถใจเนื้อใจตนใจโตลูกเต้าลูกหลานผู้ผูกคอต่อแขนผูกแขนอวยพรอวยชัยให้เด้อให้มีโศกมีไส้มีโศกมีลาภมีอายุวันนะสุขภาปฏิภาณธนสารสมบัติความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่มีลูกหลานเด้อให้เจ้ามีอายุโสดยืนยาววันนาเผาผิวพองสีเนื้อฟองเหลือหลายจงสุขสำบายบ่เศร้าพลาเขากำลังแห้งความแข็งแรงยาแก่เฒ่าตาบต่อเท่าชีวาพันนาเฮียงยอดย่านยอดแก้วตีติขาอโลคายาเฮียงอาภาแพ้มูม่านคอยมียศถาสักดาล่ำเลิศสมบัติเกิดอนันตังสักโกกายังองค์อาจยาคาดแก้วกงสีขอให้อยู่ศรีสวัสดีถึงเท่าตาโตเท่าพานิพานเป็นสถานอันวิเศษด้วยเดชพระรัตนตรัยสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธรรมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสถีพระวันตุเตอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแห้งนึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดให้ลูกเต้าเล่าหลานผู้ผูกคอต่อแขนหับโชคมื้อนี้ให้อยู่ดีมีแห้งวันเด้อเอาอยู่มั่นควันยืนความเจ็บจะสิได้ความไข้จะมีนึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการคือไปหันไปหาแม่ใหญ่เฮากี่บาท
หาเพิ่นนั่นล่ะ
ผูก เอาแม่ป้อมย้ายมูลไปบัด เอาไปที่บัด ขอให้กวดนี้ขอให้กวดนี้ขอให้กวดนี้เด้อสิ่งใดบ่ดีบ่งามให้พญาพามมีพิธีผูกคอต่อแขนผูกแขนอวยพรอวยชัยให้เด้อบัดเด้อให้มีโชคมีไส้มีโชคมีลาภเด้อเอาขอให้กวดนี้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 
เดี๋ยวไปเอายกมากเลย
กวดเขามาใส่ของที่ลูกหลานผู้ผูกคอต่อแขนอยากได้ให้ได้เขาลังห่วมเด้อให้พ่อใหญ่พามสิกวดออกนี้คำบ่ดีคอยสิกวดออกถิ่มความจังให้กวดออกไปบ่ให้อยู่ความบ่หูยามาใกล้ให้หนีข้างห่างไกลความเจ็บความป่วยไข้ให้เว้นยาที่มีความโศกีความเศร้าความเหงาอย่ามาพาให้เจ้ามาอยู่สืบต่างอยู่เย็นฝูงคอยเข็นเสนียดจังไรยาที่ได้มาตองให้เจ้างามอองตองคือดังแก้วไพฑูรย์ให้เจ้าคำเจ้าคูนคือดังแก้วมณีโชติให้เจ้ามั่งมีฮอดแสนล้านโกดมาดังมหาเศรษฐีให้หุ่งหั่งดีเหมือนดังแก้วปทุมลา ให้เจ้ามีอำนาจ พระนางพระอินทร์พระพรหม ให้คนมานิยมนับถือ คือดังขนหาแก้วผูกแขนแล้ว ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกหลานเด้อ ผูกแขนแล้วจะเป็นเศรษฐี ให้เจ้ามั่งมีฮอดแสนล้านโกฏิ โทษฮ้ายอย่ามาพาน มารฮ้ายอย่ามาเบียด ให้เจ้าหายเคราะห์หายภัย เคราะห์อย่าได้เห็น เข็ญอย่าได้ต้อง ให้หายโรคพยาธิหายโรคา ให้มีศักดานุภาพ ด้วยอานุภาพคุณศีลคุณธรรม คุณบิดามารดา คุณครูอาจารย์ พระพุทธเจ้าแม่ธรณี เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าเฮือนเจ้าซาน เจ้าบ้านเจ้าซอง แม่เทพปกปักรักษาคุ้มครองลูกเต้าลูกหลานเด้อ ผู้ผูกคอต่อแขนมื้อนี้เด้อ มีอายุมั่นขวัญยืน ความเจ็บอย่าสิได้ ความไข้อย่าให้มี ทำการทำงานทำมาค้าขายหน้าที่ใดก็แล้วแต่เด้อ ให้เจริญเจริญรุ่งเรือง อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีสุข อยู่ดีมีแฮง นึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ให้ลูกเต้าเหล่าหลานผู้ผูกคอต่อแขนฮับโชคผู้นี้ ให้ร่ำรวยร่ำรวย อยู่ดีมีแฮง มีความสุขและโชคดีโชคหมานเด้อหล่าเด้อ มาน้องนาริตะมาหล่ามา ผูกแขนลูกหล่า ผูกแขนไปก่อนไป เอาเคราะห์ฮ้ายกวาดหนี เคราะห์ฮ้ายกวาดหนี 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 ดี กวาดเข้ามาใส่เด้อนาริตะเด้อหล่าเด้อ บัดกวาดเอาความรู้เด้อหล่าเด้อ กวาดเอาความรู้ กวาดเอาวิชา เข้ามาใส่เนื้อใส่ตนมื้อนี้แม่แพรวพราวเฮา ได้เอาพลอยพราหมณ์มาผูกคอต่อแขน ผูกแขนอวยพรอวยชัยให้เด้อหล่าเด้อ บัดจะเว้ายากเด้อบัดเด้อ เว้าง่ายๆ เรียนง่ายๆ ใหญ่ไวๆ เด้อหล่าเด้อ อย่าต้องคิดให้ยังเก่งๆ ลูกหล่าเด้อ มันได้ทุนของโรงเรียนเฮาเด้อหล่าเด้อ ใหญ่มาเดี๋ยวเจ้าเป็นเจ้าเป็นนายเป็นข้าราชการ หรือว่าทำการทำงานหน้าที่ใดก็แล้วแต่ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อหล่าเด้อ แง่เพียงต่อเจ้าอย่าได้หัก สูงเพียงหลักเจ้าอย่าได้โค่น เจ้าอย่าหมนหวนตอง เจ้าอย่าหวงหวนเฒ่า เจ้าอย่าเฒ่าเสียสี ให้เจ้ามีอายุยืนยาวอย่าได้สั้น ให้เจ้าใหญ่เพียงลุง ให้เจ้าสูงเพียงฟ้า ให้เจ้าเจริญหน้าอยู่สวัสดี อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีสุข อยู่ดีมีแฮง นึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ให้น้องนาริตะเฮาได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการเทอญ เอาเคราะห์ให้กวาดหนี เคราะห์ให้กวาดหนีดี กวาดเข้ามาใส่กระแพงหลาเด้อ เอาคุณพระคุณเจ้าคุณศีลคุณธรรม กวาดเอาโชคเอาชัย เอาโชคเอาลาภ เอาเงินเอาทอง เข้ามาใส่เนื้อใส่ตนบัดเด้อ มื้อนี้บรรยากาศเฮามาเอามาผูกคอต่อแขน ไปพรไปใส่ให้เด้อ นี่ ที่เป็นงาม คุณพระคุณเจ้าคุณศีลคุณธรรม ปกปักรักษาคุ้มครองลูกเต้าลูกหลาน ผู้ไปผู้มา ไปทำการทำงานหรือว่าไปร้องไปรำหน้าที่ใดก็แล้วแต่ ปัดเป่าสิ่งบ่ดีบ่งามออก เอาโชคเอาชัย เอาโชคเอาลาภ เอาความอยู่เย็นเป็นสุข เอาความสุขความเจริญ เข้ามาแทนที่บัดเด้อ เอาปีนี้ให้ได้งานหลายๆ หลายๆ แล้วเด้อ อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีสุข อยู่ดีมีแฮง นึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการเทอญ